ก็นักข่าวตาดีก่อนนะ <laughs> จริงๆปิดมานานมาก แต่ก็ ไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิด แต่ใช่ก็ตามตามที่ข่าวเขียน ก็น่าจะมีน่าจะมีข่าวดีปลายปีใช่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เลยเหรอ
ไม่อยากไม่อยากได้ช็อตสองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเชิญผมแล้วกัน
ให้ให้มันผ่านเฉยๆอย่างนี้เหรอ
ใช่ผ่านโอ้
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลุกขึ้นอย่างเงี้ย จริงก็คบมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะคุยมาสักพักหนึ่งแต่เริ่มจากการเป็นเพื่อน จากเพื่อนก็ เพิ่มมาอีกระดับหนึ่งจนเขาก็ขอแต่งงาน
รอบนี้ทำไมถึงเปิด
ปิดมาปิดมาครั้งนี้ก็ไม่ได้เปิดด้วยค่ะตาดีก่อนแต่ก็คิดในใจว่าจะจะก็คุยกันอยู่แล้วว่า จะเปิดทีเดียวตอนแบบเห็นรูปงานมันก็มันก็ไม่ใช่อ่ะเนาะก็อ่ะไหนๆพี่ๆก็เห็นแล้วก็ก็อย่างที่บอกเออไม่ได้เปิดก็ไม่ได้ปิดโอ้เป็นคนนิสัยดีมากแบบ น่ารักมากแบบ เออ ตอนแรกก็ถือเคล็ดอยู่ป่าว่าพอปิดมันเลยแบบดีมาก <laughs> โอ้คนนี้แต่คนนี้ไม่ห่วงอะไรเลย แบบเอาใจ spoil ทำงานเก่ง เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนพูดความจริง ขนาดอยู่กันคนละประเทศ ไม่เคยต้องห่วงหลับสบายหลับสนิทเออแล้วนางไม่เล่นโซเชียลไม่ ไม่ทำอะไรเลยเขาทำแต่งานอ่ะเขาออกแบบแหวนแล้วหา เพชรมาสักพักหนึ่งแล้ว แม่แนะนำ
แม่แม่แม่หามาให้เหรอ
แม่
คนนี้แม่ชูดเหรอฮะ
ใช่แม่ไปเจอเขาแล้วแม่ก็บอกว่า เออ มีคนคนหนึ่ง เขาดีมากเลยอะไรเงี้ย จริง ๆ เป็นจุดที่ พ่อปูเอ่อ เข้าโรงพยาบาลเพราะต้องผ่าตัดบอลลูนหัวใจ และปูอยู่ต่างประเทศ เขาก็อยู่คนละประเทศ แต่คนแรกที่บินมาดูแลพ่อในห้องผ่าตัดคือผู้ชายคนนี้ ถ้าเรื่องครอบครัวเรื่องปูเรื่องงาน เขาจะเอาเราเป็นที่หนึ่งอะปูไม่เคยมีใครทำแบบนี้ให้เลยปูเชื่อใจเขามากอะอยู่เจอก็จะรู้ว่าน่ารัก แบบโทรเวลาไหนรับตลอดอะไม่เคยไม่รับอะ
เขาคุกเข่าไหม
แน่นอนอุ้ย ไม่คุกไม่ say yes นะคะอะไรนะไม่ใช่นะ
ต้องคุกอย่างเดียวใช่ไหม
โอ้ใช่สิ
บอกได้ไหมว่าน้ำตาไหลหรือเปล่าตอนนั้น
ไม่ไหลเพราะแบบในใจเหมือนเป็นรักที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอรักมันเริ่มแบบเพื่อน มันต่างกับรักที่แบบ ฮึกเหิมแบบวู่วามแบบขี้หึงร้อนแรง เป็นความรักที่เข้าใจกันมาโดยตลอด
โฟกัสความหล่อความแซ่บ
ก็ตามรูปอ่ะเนาะ ก็บอกแล้วไงว่าฉันมูขอแต่งงาน งานเนี่ยรอมาเป็นปีแล้วแต่ได้แหวนก่อนคืออะไร เมื่อก่อนขอแต่ความรักได้แต่งงานอะไรแบบโอ้เราเปลี่ยนวิธีมูหรือเรามูผิด
ที่แต่งที่ไหนลูกกี่ประเทศ
แต่งที่โน่น
ที่นู่นไม่ใช่ที่นี่ค่ะ เห็นไหมนะคะเยอะมาก เธอเขียนฉันตกใจมาก กำลังกำลังจะเต้นงานสละโสดอยู่เพื่อนบอก เธอเธอไทยรัฐจะหยิบมาว้าว แล้วบอกว่าแล้วจะแล้วจะกระโดดในใจอุ้ยรู้ว่า แอล เอ ด้วยแล้วเพื่อนบ่นในกลุ่มเธอก็ลงรูปตอนฉันเมานะฉันยังหน้าไม่ดีเลยลงไปมา
เออ
เออแต่ก็โอเคค่ะออกแล้ว happy อะ ปีนี้ไม่มีไม่จัดที่นี่เลยไม่จัดที่นี่เลยจัดจัดที่นู่นอย่างเดียวเลยแล้วเพื่อนที่นี่ก็บินไปที่นู่นเอาตรงๆนะถ้าก็ติดตามข่าวปูมาตลอดเนาะเราก็เป็นคนที่แบบ อิงกับความรักมากมาทั้งตลอดแล้วเราสองปีที่ผ่านมาสามปีที่ผ่านมาค่อนข้างตัดใจจริงๆว่าแบบเลยแนะนำผู้หญิงนะถ้าแบบยิ่งขอยิ่งหาไม่เจอ
เออ
แต่ถ้าแบบใจปักว่าแบบ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วอ่ะก็ยังเคยจำได้เลยไหว้ไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ไม่เอาแล้วอ่ะเจ็บมากไม่อยากไม่อยากไม่อยากเจ็บแล้ว แล้วก็เลยเจอคนที่แบบ มาจากไหนก็ไม่รู้
เออ
<laughs> คืออยู่ข้างๆมาโดยตลอด
เออ
แต่ว่า
นั่นก็คือคนนั้น
ตอนนั้นตั้งใจฟังมากเลยอ่ะ
จริงจริงแล้วเออ จริงความความดีแบบ ความดีเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตคู่อยู่ได้นาน เยอะกว่าสิบ สิบสองปี เอาจริงๆว่าเกรงมากที่สุดคือเกรงแถลงข่าวเนี่ยแหละ <laughs> จริงๆแต่ก็รู้สึกว่า ไม่ไม่เคยโกหกพี่ๆก็จะโกหกกันทำไมในเมื่อในเมื่อรู้แล้วก็ก็พูดกันตรงๆอะไรเงี้ยแต่ก็ ก็ปิดมาต้องนานจริง
แสบตามากเลยนะเนี่ย
เอาตามที่เห็นแล้วกัน ที่เห็นใช้ประโยคนี้ดีกว่า
เอาตาม
หนักมือไหม
โยนก็น่าจะหลุดนะ